โอ้โห อุ้ยคูณร้อยเฮีย เฮ้ย300กว่าคูณร้อย3 คูณ 6เมื่อกี้คูณ10 ล้านพอเท่าไหร่นะ แล้วชอบจังเลยนะผมน้อยอุ้ยคูณร้อยมาแล้วเฮ้ย ไหลต่อเอาละลูกอม โอ้โห นี่คูณร้อยมา 121 11,000 กราบสวัสดีมิตรรักนักส่งสล็อตทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับวันนี้ก็จะมาหวดเกมเรียกว่าตำนานก็ตำนานเนี่ยตอนนี้ก็จะมีคนเล่นอยู่ก็คือ Sweet Bonanza นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นอย่างไรนะวันนี้เอางบมาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะ ก็ คนทุนน้อยก็รอนิดนึงเดี๋ยวจะมีทำคลิปทุนน้อยมาให้ดูนะครับ
Okay.
นี่ก็งบสูงนิดนึงก็คือ 6,000 นะครับเดี๋ยวจะมาหวดฟีเจอร์นะครับคือบอกเลยว่าเกมเนี่ยซื้อฟีเจอร์ได้แบบ หลายแบบราคามากๆนะครับ นี่ก็ลุยกันเลยกันนะยิ่งทุนหนาก็ยิ่งดีแล้วกันเอาง่ายๆนะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนใครอยากสมัครตามผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะ @391UXFWR นะครับไปกล้วย2 4น้ำด้วยการปรับเบ็ดก่อน เนี่ยดูดิมันปรับได้แบบเยอะมากนะแบบเบ็ด120ก็ 12,000นะครับ จริงๆมันได้มากกว่านี้นะแต่เราซื้อตามงบนะ 6,000 ลุยเลยแล้วกันนะได้10 free spin ไป คือจุดเด่นของเกมนี้ก็คือ มันสามารถมีตัวคูณนะเข้ามาอุ้ยเห็นอะไรเด้งเนี่ย จะมีตัวคูณเข้ามาแบบนี้นะครับสูงสุดถึงคูณ100นะเราก็ภาวนาให้100เนี่ยจะแตกนะครับ ถ้าแตกก็มีบึ้มบั้มซัมเบ้นะครับผม แล้วตัวคูณเนี่ยคือมันไม่ใช่แบบว่าเพิ่ม อัตราจ่ายตัวคูณนะมันคือคูณแบบที่เราได้เลยนะสมมติเนี่ยเราได้100นะเดี๋ยวดูรับ300กว่าเนี่ยถ้าคูณ100มาเนี่ยคือแบบเจ๋วเลยนะโอ้โหไหลยาว เฮ้ยพีทไปอีกเอาหุ่นบ้างไหมโอ้ย คูณ12บวกคูณ15เป็น17นะครับ77ไปแล้ว เซโด พูดยังไม่ทันขาดคำนั่นนี่แค่คูณ17นะครับทุกคน มาแบบเพื่อน แล้วก็ได้โอ้โหได้ free spin อีก5ครับมีเกิดได้นอนช็อตนี้โอ้โห ตัวคูณโคตรเยอะเลยครับเมื่อกี้คูณ100ไม่แตกนะคูณ100แตกนะ พีทไป แล้วก็ symbol นะครับมันอัตราการจ่ายคือไม่ก็เบนะ ขอแค่ว่า มา8ตัวขึ้นไปนะครับก็คือจะ ได้นะ ต้อง8ตัวนะตำแหน่งไหนก็ได้นะครับผม จะได้เห็นคูณร้อยแต่คูณร้อยออกข้างนี้นะส่วนใหญ่คูณ50มานะ แต่ก็มีสิทธิ์นะคูณร้อย ถ้าเราแตกคูณร้อยก็เรียบร้อยนะผมโอ้ยเข้าไปข้างหน้าอย่างนี้270กว่าแต่ก็ได้คูณเยอะนะ ได้คูณ28ครับ 6,600 เสีย กำไรหน่อๆอ่ะ โอ้โห 6,600 ดอกนี้ มาว่ะ แต่ก็ เกมนี้ก็มีความเสี่ยงนะคือถ้าได้มันก็ได้แบบได้เยอะเลย ถ้าเจ๊งมันก็เจ๊งแบบน่าเกลียดอะแบบซื้อไปไม่แตกอะไรเลยก็มีนะ ทีนี้ก็อยู่กับดวงเราด้วยนะอยู่กับจังหวะด้วยนะแต่ส่วนใหญ่ก็ โอ้โหพูดยากกว่าบางทีมันก็ได้เท่าทุนก็มีนะของแบบนี้มีได้มีเสียนะ เราดีที่เราเบ็ดสูงนะครับผม ไป พัว คูณ11ก็200นะครับผม ดอกนี้ได้หมด 16,000 นะแต่วน7มาว่ะกับทุน 6,000 ถือว่าโอเคนะ เรามาดูกันต่อเลยกันนะ ขออนุญาตปรับเบ็ดนะครับจะขออนุญาตทำไมนะครับตังกู งงเหมือนกัน กดเล่นกันนะครับเพื่อเคลียร์หน้านะ เราจะซื้อที่ 12,000 นะเพราะว่า ถ้าเราขาดทุนไปหน่อยเราก็ยังมีทุนไว้แบบ ไม่ไง แก้ได้นะ ไม่อยากใส่สุดนะครับ เดี๋ยวจะจบไม่สวยนะ เอาแค่พอดีพอดีก็พอ ไป กล้วย คือตอนลูกออกมา3ตัวนี้ก็คือ เราจะได้ scatter ใน free spin เพิ่มนะครับ ไปกล้วยโอ้โห อุ้ยคูณร้อยเฮีย เฮ้ย300 กว่าผมคูณร้อย 36,000เมื่อกี้กำลังจิบน้ำ แค่พุ่ง อะไรวะเนี่ย ใช่วะเนี่ย บั๊กวะเนี่ย เชี่ย 36,000ขออนุญาตคำหยาบคาย 36,000 มาได้ไงวะคูณร้อย จังหวะแตกก็คือแม่งให้แจกเลยอะ คูณร้อยมาเฉย งงนะครับแบบนี้ โอ้ยแล้วแตกไม่น้อยเลยนะเมื่อกี้ได้เยอะอยู่นะ 38,000แล้วฮะดอกนี้ โอ้โห ยังไหลยังไหลนะครับ ได้มา43,000อะ เราต้อง หมดต่อเลยนะแต่จะ ซื้อแบบเบ็ดเล็กไปก่อนนะ ขอดูเชิงก่อนนะครับ ถ้าดีอาจจะไปต่อนะไม่ดีก็พอแค่นี้ดีกว่านะครับลองดูเบ็ดเล็กดู ว่าเบ็ดเล็กจะได้ไหมนะครับ เพราะมันแตกหนักมาสองแล้วก็คือคูณร้อยออกแล้วผมว่ามัน อย่างแมงแล้วนะครับไม่รู้จะไปต่อดีไหม เฮ้ย ไว้เท่าไหร่3,500แต่ ถ้ารอบนี้แตกดีผมจัดต่อเลย อุ้ยคูณ50โอ้แต่ไม่ไหลนะ ได้1,500นะครับโอ้ถ้าบวกเยอะนะคูณ50แตกอะเอาเรื่องอะ พีทไปเอ้ยเอาหุ่นนะครับพีทมานี่ต่อ ตัวคูณก็ไหลเยอะนะแต่พอดีมัน ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ แล้วเข้าทีมันก็เบ็ดน้อยอุ้ยคูณร้อยมาอีกแล้วเฮ้ย ไหลต่อเอาลูกอม โอ้โห เจ็ดเคคูณร้อยมา121 11,000ขยะผมนี่มาสองรอบติดติดแบบนี้ทอง เชี่ย อะไรกันครับเนี่ย ตอนนี้ผมเล่นอยู่เวลาประมาณ5 โมงนะ5 โมงฝ่าย คูณร้อยออกมาติดติด What the fuck พอดีกว่านะครับผมตอนแรกจะลุยต่อนะได้มา54,000พอเลย ถอนเรื่องทุนละ6,000เอง โอเค ก็ถ้าใครอยากลองเล่นนี่ก็ลองดูเลยนะช่วงนี้ผมกำลัง ก็เวลาที่เขาเรียกว่าช่วงเวลาที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ประมาณ5 โมงนะ จะไปลองเล่นตามเวลาที่ใกล้เคียงกันก็ได้นะผมว่ามัน ไอ้เหี้ยคูณร้อยออกสองรอบเป็นไปได้ไงวะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ ส่วนใครอยากโหวตตามเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิป @391UXFWR นะครับ เฮ้ยคูณ100 2 4รีวิวเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ คือทุนผมหนาตึ๊บตับเลยนะตอนนี้ แต่เอาแตกเอาเลยช่วงนี้นะครับ ก็บางคนไม่ต้องตกใจว่าทำไมเอ้ยมันแตกเดียวแล้วคือถ้าคลิปเจ๊งเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะแบบว่า เรียกไงถ้าผมแทบไม่ค่อยเจ๊งเลยนะครับ ตั้งแต่เล่นมาบีเจประมาณ2 รอบมั้งแต่ก็คือไม่ได้ลงคลิปนะ ก็ ไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่า คลิปไม่เจ๊งก็ไม่อยากเอาลงอะไรด้วยนะเพราะว่า มันลงแล้วมันเจ็บใจตัวเองนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม